นะครับมีกำลังใจจากคุณพงศพัฒน์ทุกๆคู่นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมก็พาพวกเรามา
กระดูกเหล็กเป็นฝ่ายเดินเข้าหายอดพยัคฆ์วางแข้งซ้ายโต้ไว้
ชมมวยครับ มวย เทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับแข่งขันชกมวยเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสิน
วางแข้งซ้ายดักกระดูกเหล็กหัวแข้งขวา วางแข้งขวาที่ลำตัวครับยอดพยัคฆ์ แย่ครับออกมาออกมากลางเวทีนี่ ยอดพยัคฆ์ทีมสกัดไว้ แย่ครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับวงใน วางแข้งขวา วางแข้งซ้าย ตี แย่ครับออกมากรรมการบรรยงบอกแย่ออกมา วางแข้งขวาที่ลำตัว ต่อยหมัดขวากระดูกเหล็กตีตีตี เชือกครับเชือกไม่หิ้วเชือกนะครับสู้กันกลางเวที ตี ยอดพยัคฆ์ตีลูกตาไว้ ก็ยังทำอะไรกันไม่ชัดเจนนะ กระดูกเหล็กก็ค่อยๆขยับเข้าหาเหมือนเดิม หมดยกครับที่สี่ครับ
หมดยกสี่ เอาละความเห็นไม่ตรงกันแล้วพี่เอ๊ะ
ใช่ครับ
ท่านสกนะครับเขตประเวศท่านธนวัฒน์เชียร์แดงแต่ท่านอภิวัฒน์ศรีหันชัยสมาชิกเขตจตุจักรท่านเชียร์น้ำเงินเอกก็นั่งโต๊ะเดียวกันนะ คุณพงศพัฒน์คุณช่วยเชียร์ด้วยนะนะ
ผมว่าได้ทั้งคู่แหละครับคู่นี้ใครชกชนะผมว่ามีรางวัลแน่นอน
เอ อ คุณวุฒิพัฒน์บอกผมรับหน้าที่เป็นกรรมการกันแล้วกันนะเอา
อันนี้มุม มุมแดงนะมุมแดง
อ่ะ
อันนี้ต่างคนต่าง
ผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนอ่าขอบคุณที่สูงครับอ่าสร้างสีสันนะครับแต่ว่าอาจารย์ครับ
แล้วก็ต้อง ย้ำคู่ที่สองนะครับยังไม่พร้อมเพราะว่าผมจะเช็คมวยให้พร้อมเพราะว่ามันจะได้ไหลกันจอจะได้ไม่ขาวนะครับเพราะว่ามวยมันสามสิบกว่าคู่
อ่าดีมาก ครับ
ค่ำคืนนี้
อ๋อวันนี้เป็นสิบกว่าคู่เนาะ
เราก็จะมันเลิกไม่เกินเที่ยงคืน
อันนี้อันนี้คู่แรก
เพราะฉะนั้นจออย่าขาวนะครับจออย่าว่าง
ครับ
ไล่ยาวกันไปเลยทีเดียว
มันมีกี่วันครับมวย
วันนี้ขอบคุณผู้อำนวยการเขตคลองสานด้วยท่านสุรสิทธิ์นะครับเหลืองลูกเกียรตินะครับวันนี้ก็ท่านในท่านเจ้าของพื้นที่ประธานอนุกรรมการจัดการเทิดพระเกียรติด้วย
เริ่มเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ อ๋อ
นะที่ให้ความเมตตากับทีมงานผู้พันสิงห์ครับนะครับทุกๆปีนะครับปีนี้ท่านสมชายท่านเมตตาท่านแปลงงบประมาณ
ครับผม
นะครับปกติต้องหาสปอนเซอร์เยอะ
อ่า
แต่ที่สปอนเซอร์เก่าๆหลายท่านเนี่ยท่านผอประเสริฐท่านสุรชัยเนี่ยท่านก็ต่อเนื่องแต่ท่านบางคนเนี่ยท่านก็เมตตามาต่อเนื่องและตลอดนะครับ
ผมผมเห็นแล้วก็คนที่อยู่ในวงการมวยชอบมวยไทยกันทั้งนั้น
ครับ ครับ
คนนี้สปอนเซอร์ใหญ่ของเรานะครับ
ครับโดยเฮียบุญผมเนี่ยเขาบอกให้สองหมื่นจดสี่หมื่นเลยนะก็หูไม่ก็ดี
นี่เขาเรียกใจใจแน่นอน
เออ
ใจทะเลเลย อ่ะเรามาชมกันยกสุดท้ายครับพี่เลี้ยงลงครับ
มีอะไรใส่เอาให้หมดเลยรถสุดท้ายแล้วไม่นับแพ้นะ เมื่อไม่กลัวเขาหนาวกว่าเมื่อไม่กลัว
แต่ยกต่อไปยกสุดท้ายนะครับห้ายกนะครับ อาจารย์พี่ครับเชิญ
กระดูกเหล็กค่อยๆขยับเข้าหาเช่นเดิม วางแข้งขวาติดกัน ยอดพยัคฆ์วางแข้งขวาที่ลำตัว ตี ตี แย่งครับ
สาดไปสาดไป สายยาวสายยาวสายยาว สายยาวสายยาว เบสายยาวเบ
ยกนี้เราให้ท่านได้ชมกันที่สายตาของตัวเองเอาดูกันนะครับว่าจะเป็นยอดพยัคฆ์หรือกระดูกเหล็ก
สายยาว ออกมาเบออกมา อย่ารับเยอะ
หมดยกสุดท้ายครับ
ตบมือดังๆหน่อยนะครับโอ้โหนะครับชกกันได้สนุกห้ายกนะครับ แล้วก็รางวัลพิเศษนะครับเดี๋ยวการชูมือก่อนนะครับจากท่านพงศพัฒน์กติคุณวิสิทธิ์นะครับ
อาจารย์บรรยงหันไปทางมุมแดงครับยอดพยัคฆ์สิทธิ์ช่างเอครับ
นะครับ
กำชัยชนะครับเพชรบุรีเลยครับ
และก็นะครับรางวัลผู้ที่แตกใช่ไหมครับเชิญคุณพงศพัฒน์ครับมอบรางวัลพิเศษให้กับ หนึ่งพัน บาทนะครับอาจทำให้กับผู้ที่แตกนะครับและก็ผู้ชนะด้วยหรือเปล่าครับ ผู้ชนะด้วยทั้งสองคนนะครับรับรางวัลนะครับทั้งคู่เลยนะครับ ตบมือดังๆหน่อยนะครับนี่คือประธานศูนย์นะครับอปลเขตของคนดูไฟแรงนะครับทั้งคู่เลยนะครับนะครับผู้ที่ทำให้แตกและก็แตกนะครับตบมือดังๆนิดนึงนะ
นี่แหละครับผู้ใหญ่ใจดี
เก็บภาพ นะครับมอบเสื้อมาให้เจ็ดสิบตัว
ครับผม
นะครับคุณเอกคุณพูดดีๆนะเดี๋ยวมีกระข้างเคียงด้วย
<laughs>
ขอบคุณครับประธานศูนย์อปลเขตคลองสานนะครับ
ปีนี้ปีแรกครับช่างเอะส่งเข้าประกวดหนึ่งตัวยอดพยัคฆ์
นะครับเล็กกว่าเยอะเลยนะ
ครับ โอ้โห
เล็กกว่าเยอะขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณ
วัน
เอ่ออะไรเก็บภาพเขาก็ม
วันนี้เมื่อกี้เท่าที่สอบถามมีทั้งหมดี
ไลฟ์สดด้วยนะครับ
สิบกว่าคู่
ครับผม
จนถึงประมาณเที่ยงคืน เริ่มตั้งแต่ประมาณเนี้ยสี่โมงกว่า เป็น
ขอบคุณครับขอบคุณคุณพงศพัฒน์กันตกุลวิสิทธิ์ประธานศูนย์อปลเขตคลองสานด้วย
การแข่งขันมวย เทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
อาจารย์เต็มนะ เดี๋ยวประมาณสักทุ่มนึงคุณพงศพัฒน์ไม่อยู่แล้วนะรีบชกไวๆหน่อยนะเออ
ณเวทีมวยชั่วคราวถนนลาดหญ้า
ครับเอาคู่ที่สองพร้อมแล้วขึ้นสู่เวทีเลยครับ จะเป็นหน้าที่ของเพชรเมืองตรังสิทธิ์ ออดน้อยครับกับ พันมงคลมภูวนายมงคลขอนแก่นครับ
เฮ้ยน้ำเงินทั้งคู่เลยเหรอวะ
มาแล้วครับมุมน้ำเงินพันมงคลขึ้นมาก่อนเลยครับ อ้าวมุมแดงโอ้โหได้เกงเหมือนกันเลย
เออ
ดูที่นวมแล้วกัน ไม่มีเปลี่ยนเลยครับกางเกง <laughs> กรรมการจะงงนะครับ
นักดนตรี
วันนี้ขอบคุณคุณมงคลธนปิติยานนท์ในประธานสภาผู้ว่าการไลออนสากล ขอบคุณท่านอาจารย์ประเสริฐนะครับอาจารย์วิวัฒน์พุทธเอกไพบูลย์นะครับเจ้าของโรงเรียนอนุบาลหนึ่งสี่ปีซ้อน เจ้าของบางทนนะครับดวงวิภา เจ้าของผู้เกียรติคุณรัตเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับเสียโบส คุณสุเมธซื่อสัตย์นะครับบงกลมิตรนคร คุณจิรชัยวชิระรัตนวงศ์เสียแบงค์ ขอบคุณคุณโบนะครับสมโอขอพิงอ่อนนะครับคุณสมจิตเป็นแก้วจิตเมืองนนท์คุณสุธีโลหะพืชสอเอเมืองนนท์ คุณนภาพรยันสุขนะครับเจ๊หน่องพระรามสอง คุณธนัญชัยยังสุขนะครับเสบอยผู้บริหารคาราโอเกะหลังเจ็ดบางขุนเทียน คุณอภพลจิตสนองชาติคุณส่องแสงมัทมณิชประธานมูลนิธิมวยไทยนะครับนี่นี่ผู้ใหญ่ใจดีผู้ให้การสนับสนุนมวยเทิดพระเกียรติวันนี้ครับ
ครับคู่นี้เป็น คู่ที่สองครับชกกันห้ายก สองพักสองครับ อันนี้ไล่ไปห้ายกสองพักสองครับ เพชรเมืองตรังจะได้รูปร่าง พันมงคลก็ได้หนาครับโอ้โหคู่นี้ถูกคู่อีกหนึ่งคู่เลยครับ
วันนี้ก็ถือว่านะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีท่านอาจารย์เจรศิลป์ศิลลักษณ์ในกสกุลนะครับ ผู้ชี้ขาดบนเวที ให้คะแนนท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ศรีวัฒนาท่านอาจารย์ปรินหาธนบุญนะครับอ่ะ มีจะมีอาชีพมาบอกประสงค์ด้วยนะครับจะได้นะครับพูดเชิญชวนนะครับส่งเสริม นะครับ
ยกที่หนึ่งครับ เพชรเมืองตรังพันมงคล เพชรเมืองตรังก็ขยับขยับเข้าหา ออกได้ออกเลยน้องไม่ต้องยังแล้ว เพชรเมืองตรังยัดซ้าย พันมงคลก็จิ้มเข้าไปที่หน้าท้องเบาๆชกครับว่านักมวยขึ้นมาให้ชก ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ พันมงคลหุกขวาเอาแล้วครับ รูปร่างไม่สำคัญ มันอยู่ที่อาวุธนักมวยไทยของเรา เพชรเมืองตรังเจาะที่หน้าขา พันมงคลวางมาขวาที่ตัว อยากจดจดจ้องจ้อง พันมงคลวางแย็บขวาเอาแล้วสิเอาแล้วครับ เล็กจะทำใหญ่หรือใหญ่จะทำเล็ก เพชรเมืองตรังวางให้เขาที่ลำตัวจิ้มหมัดขวาอ้าว ถูกคู่อีกคู่เลยครับ หมดยกที่หนึ่งครับ
ตบมือดังๆหน่อยครับพี่น้องนะให้กับนักมวยทั้งคู่ นะครับวันนี้ขอบคุณเพ้งค้าขายนะครับคุณพิเชษฐ์คุณสิริลุงนพพรบวร จำนานไข่เป็ดไข่ไก่ไข่เค็มต้มไข่เค็มดิบไข่เยี่ยวมาราคาย่อมเยานะครับวันนี้ก็นะครับมอบไข่ต้มให้คณะกรรมการจัดงานอีก หนึ่งพัน ใบด้วยนะ ไปอยู่แถวเจ้าของเวทีอยู่หลัง
คู่นี้ก็เป็นคู่ที่สองนะครับของงาน
เวทีนี่เองนะครับเพ้งไข่ต้มนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านเลยนะครับเดี๋ยวทยอยมานะครับ เออเชิญพี่อ่ะพี่เชิญครับ
คู่ที่ คู่ที่สามนะครับจิ๊บจิ๊บกับรถไถนะครับอ่ะมารอกันที่มุมแล้วนี่นะครับเรื่องการทำมวยไม่ต้องย้ำกันมาก
เออ
<laughs> ค่ายมวยทุกค่ายเขาจะมีวินัย
วันนี้ คุณสุรศิลป์นะครับพลทุมานประธานสภาวัฒนธรรมระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาวมาด้วยวันนี้นะครับ ยกต่อไปยกที่สอง
ยกที่สองครับ เพชรเมืองตรังกับพันมงคล เพชรเมืองตรังวางที่หน้าก่อน วางแข้งขวาที่หน้าขาพันมงคลโต้ขวา วางขวาขวา วางแข้งขวาโต้กลับไปพันมงคล ฮุกขวาเข้าไปที่ลำตัว พันมงคล เพชรเมืองตรัง พันมงคลวางแข้งซ้ายเหลี่ยมตัว ยังทำอะไรกันไม่ชัดเจนนะขยับขยับก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ วางแข้งขวาดักไว้เพชรเมืองตรัง เพชรมงคลวางแข้งขวา เล่นของสูงนะครับพันมงคล วางแข้งขวาตรงที่หน้าขาครับเพชรเมืองตรัง เอาแล้วครับ คนละแข้งคนละดอก หมดยกที่สองครับ การพลครับ
โอ้ชกกัน เราใจจริงๆเอ๊ะผมเห็นท่านประธานศูนย์อพรไปอย่าง อยู่แถวเนี้ยนะครับเดี๋ยวมีอาชีพอีกเชิญพี่น้อยเชิญเชิญ
ครับคู่ต่อไปก็เป็นมวยหญิงนะครับ ยิบยิบเพชรน้ำฝน กับรถไถสิทธิ์ผู้ใหญ่การนะครับ คู่ที่หนึ่งนี่โชคดี
ทำไมพี่
ผู้ใหญ่อยู่เขาเปิดงาน
เออเออ
คู่หลังๆผู้ใหญ่กลับแล้วไม่ได้ติ๊บ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวคุณพงศพัฒน์บอกก็เดินอยู่แถวนี้นะนะประธานศูนย์อพยพเขตคลองสาน
มีครับผู้ใหญ่ใจดีอยู่เยอะ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวพ่ออประเถิดมาด้วยนะ
อ่ายังอยู่อีกหลายท่านครับ
เดี๋ยวมาอีกนะครับ
ครับ ผมเห็นแล้วผู้ใหญ่ใจดีในวงการมวยเนี่ยยังอยู่หลายท่านครับ
เออ ได้ นะ
อ่า
รู้สึกว่าโฆษกนะจะนักมวยในค่ายชนะชนะได้ยิ้มเสียงใสนะ
<laughs> ทุกคู่เป็นโฆษกนะ
เออ
เออ
มันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ครับมันเป็นอย่างนั้น อ๋อคู่ที่สามนี่จิ๊บจิ๊บไม่ใช่มวยหญิง
เออ
อ่ามวยหญิงนี่เป็นดีเจกับซุปเปอร์มินครับ
เออ
อ่าคู่สี่
อ้าวนักมวยเดี๋ยวใครชนะเอาไข่ไปกินนะจากเพ้งนะเพ้งข้าไข่นะครับ คุณพิเชษคุณศิรินพพรบวรเนี่ยนะครับอยู่ด้านหลังเนี่ยนะ
พันมงคลบอกเต็มที่เลยวันนี้จะเอาไข่กลับบ้าน
อ่าจัดไปจัดไปจัดไป เออ เดี๋ยวพี่หาเงินให้เดี๋ยวต้องต้องคุณพงศพัฒน์นะครับ คู่แรกได้ไปแล้วคนละหนึ่งพันบาทนะครับ
มาชมกันในยกที่สามครับเพชรเมืองตรังกับพันมงคล เพชรเมืองตรังขยับขยับเข้าหา พันมงคลก็เป็นฝ่ายตั้งรับ ดูชั้นดูเชิงกัน เพชรมงคลวางแข้งขวาที่ลำตัว แดงเป็นปื้นไปแล้วครับเพชรเมืองตรัง ก็ยังขาดขาดเกินเกินนะครับ เอาวางแข้งขวาเข้าไปที่ข้อขา มีปัญหาหรือเปล่าครับโอ้โหไม่ไหวครับเพชรมงคล
อ่ะยางแตกนะครับยางแตกเขาเรียกยางแตกใช่ไหมพี่
โอ้โห ยางแตกครับ
ยางแตกแล้วเอานะครับอ่ะ
จึ๊กเดียวจริงๆเลย
จิ๊บเดียวดินนะครับ
โอ้ใครวางตะไบเนี่ย
จัดไปเป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่าแดงนี่ได้เปรียบนะครับได้ลอยกว่า
ไม่เป็นไรครับมวยไทยมันต้องมีกันบ้างแหละครับอ่าพลาดไม่ได้เลยทีเดียว
นะ ใช่เออ ก็อย่างเมื่อกี้เล็กยังชนะใหญ่ได้นะเออเออ
ใช่ครับเล็กใหญ่ไม่สำคัญ
ตบมือดังๆหน่อยครับเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่นะ
ครับก็เป็นหน้าที่ของเพชรเมืองตรังทำชัยชนะกับค่ายเลยครับ
ครับ
อ้าวคู่ต่อไปเป็นคู่ที่สี่ เลื่อนอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสับสน คู่ที่สามเป็นคู่ที่สามอ่าเป็น ดีเจ กับซุปเปอร์มิน อ่าจดจดไหมผมเดี๋ยวพลาดละ
เอออ่า
เดี๋ยวพิมพ์พลาดอีก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ใบพลาดอีกนะ
อ่า อ่ะคู่ต่อไปใครเอ่ยนะครับคู่ที่สาม เป็นมวยหญิงอ่ะพี่
คู่ที่สามเป็นผู้หญิงครับดีเจอชินโรดแล้วก็ซุปเปอร์มินสิทธิ์เจ๊อ๋อมอ่ะชกกันในน้ำหนักสี่สิบห้ากิโลกรัม เจ๊อ้อมอ่าโทษทีครับเจ๊อ้อม
เออ เจ๊อ้อมอยู่ข้างหลังเนี่ยหัวเจ๊อ้อมเข้ามาด้วย
อ๋อ อ๋อผัวเจ๊อ้อมก็มาด้วยใช่ไหมเอาละ
เออ โอเค
ครับมวยคู่นี้ก็เป็นมวยหญิงชกกันห้ายกชกสองนาทีพักสองนาที ฝ่ายแดงดีเจอชินโรจน์ น้ำเงินซุปเปอร์มินสิทธิ์เจ๊อ้อม และต่อจากเป็นมวยไทยยิบยิบเพชรน้ำฝนกับรถไถสิทธิ์ผู้ใหญ่การ แสงตะวันสิทธิ์คุณยิบกับเพลง ทูบาสมวยไทย
วันนี้ผู้ชี้ขาดนะครับเป็นอาจารย์ชัยวัฒน์ศรีวัฒนา ให้คะแนนสามท่านท่านอาจารย์จิรศิลป์ท่านอาจารย์ปริญท่านอาจารย์ชนิน เทพสุพรรณ
ครับคู่ที่ห้าจรัสฟ้าสิทธิ์ผู้ใหญ่การกับแดเนียลลูกหนองแขวงเตรียมโยนะครับยกคู่ที่ห้านะครับ
เดี๋ยวสับสนนิดนึงคู่มวยเดี๋ยวเดี๋ยวลงตัวเดี๋ยวลงตัว เนี่ยเริ่มละเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแล้วนะอาจารย์นะ
อ่าใช่
เรามาชมฝีไม้ลายมือของมวยหญิงกันบ้างนะครับผ่านมวยชายมาสองคู่แล้วอันนี้เป็นคู่ที่สาม ระหว่างดีเจกับซุปเปอร์มิน ห้ายกครับสองพักสองครับ โอ้โหรูปร่างนี่ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันเลยนะครับเนี่ย
เออ
ฝ่ายแดงสูงแต่ว่าบางอ่ะ
ความ จะได้ความได้เปรียบนิดนึงก็ความสวยเออ
ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบก็ความสวย
เออใช่
อ่าสวยด้วยกันทั้งคู่
อ่ะ
อ่า
เป็นมวยไทยห้ายกนะครับคู่ที่สาม คุณพงศพัฒน์อยู่ไหมถ้าอยู่ด้วยมันส่งซิกด้วยนะ อะไรลูกขัดอะไรลูก วันนี้ขอบคุณเจ๊ดองด้วยคุณนภพรยังสมนะครับเจ้าแม่พลังสองผู้มีแต่ให้ นะครับช่วยด้านเหลือสังคมมาโดยตลอดนะครับจะเป็นวัดวาอารามนะครับและก็ด้านมวยไทยนะครับ เดี๋ยวมาใช่ไหมมาด้วยกินด้วย
ถ้าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเอาเอาที่เออไม่มีก็ไม่เป็นไรเออจะได้ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน แต่ผมเน้นนะถ้ามีก็ให้ใส่ทุกค่ายนะเพราะว่าต้อง save เอาไว้นะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรอนุโลมไป
เออ
มาเรามาดูดีเจกับซุปเปอร์มินครับ แดงนี่ดีเจ เปิดฉากขยับเข้าหาเลย ซุปเปอร์มินทักทายด้วยแข้งซ้ายที่ขาหน้า ดีเจถีบซ้ายถีบขวาแต่ยังไม่ถึงนะ ซุปเปอร์มินจิ้มหมัดขวาดักไว้ จิ้มหมัดขวาวางแข้งขวา วางแข้งขวา ซุปเปอร์มินถีบซ้ายสกัดไว้เอาแล้วครับคู่นี้เดือดตั้งแต่ยกแรกเลยนี่ครับมวยมันต้องชกกันแบบนี้ ดูเอาไว้ครับไม่ต้องมาจดมาจ้องกันละ วางแข้งขวาดีเจตี วางแข้งซ้ายซุปเปอร์มิน ดีเจตี ดีเจขยับขยับเข้าหาซุปเปอร์มินก็ตั้งรับอย่างแน่นเหนียวเลยทีเดียว ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ ซุปเปอร์มินทีมสกัดไว้ วางแข้งขวาที่หน้าขาซุปเปอร์มิน หมดยกที่หนึ่ง
เออเจ๊เจ๊อ้อมมาหรือเปล่าเจ๊อ้อม
แล้ว มาครับนี่
โอ้โหเจ๊อ๋อเจ๊อ้อมไหนครับอ่า
มีแต่ผัวใจอ้อม
ผัวหรือโจร เออ
อาจารย์จะพูดอย่างนั้นเลยอาจารย์
เออ เออ เห็นผู้จัดการเจ๊อ้อมมากลัวแล้วเจ๊อ้อมไม่ต้องมาแล้วนะเอาเอาเชิญพี่
แล้วก็เป็นคู่ที่สี่นะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับจะเป็น จิ๊บจิ๊บ เพชรน้ำฝนครับกับรถไถศิษย์ผู้ใหญ่การครับแล้วก็คู่ที่ห้าจรัสฟ้าศิษย์ผู้ใหญ่การ กับเดนเนียนลูกหนองแสงแล้วก็มาตามด้วยคู่ที่หกแสงตะวันศิษย์ครูจิ๊บกับเคลม ครูฟ้ามวยไทยครับหกคู่ตามนี้นะครับในรายการนะครับห้ายกครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันชม คู่ต่อไปสามยกหมดทีนี้โอ้โหแฟนหมัดแฟนมวยมากหน้าหลายตาเหลือเกิน
วันนี้ขอบคุณคุณหมอนะครับศูนย์จากศูนย์บริการสาธารณสุขยี่สิบแปดด้วยมาดูแลนักมวย
มาปุ๊บก็ได้เย็บเลยครับ
ได้เย็บเลยเนี่ย
หมอเป็นผู้โชคดี
คุณหมอมีอัดฉีดให้คุณหมอนะเข็มมาสามร้อยคุณหมอบอกไม่รับใช่ไหมไม่รับไม่รับ
แจ้งแจ้งด้วยนะกี่เข็มนะผู้แรกก็กี่
เออ เนี่ย
เออแต่กี่เข็มนะเราไม่ไม่รู้นะยังยังไม่ได้แจ้งมา
ฮะ ยังไม่รู้เออ นะอ่ะขอบคุณ
แต่ที่เรารู้เด็กได้รับไปแล้วล่ะ
เออดีใจด้วยดีใจด้วยนะดีใจด้วย
ดีใจด้วย ยกที่สองครับพี่เลี้ยงลงครับ
คุณพงศพัฒน์บอกว่ายกเอาวันนี้เอาเงินสดมาแสนหนึ่งนะกระแจกให้ทุกคู่สามสิบหกคู่เนี่ย
ครับ
เออ
ขอให้เป็นอย่างนั้น
อ่ะ
อ่ะดีเจกับซุปเปอร์มิด ซุปเปอร์มิดจะเป็นทีมสกัดไว้หนึ่งสอง วางแข้งขวาไว้ที่หน้าผาซุปเปอร์มิดวางแข้งขวา เล่นของสูงแล้วซุปเปอร์มิด ตี ดีเจก็ฝ่ายขยับเข้าหาแต่ก็ยังทำอะไรซุปเปอร์มิดไม่ได้อะ ยังจดจดจ้องจ้องกันอยู่ กรรมการบอกชก กันครับอ่าห้ายกชกเลยน้อง ชกให้สนุก วางหมัดขวาก็มาซุปเปอร์มิน วางแข้งขวาสูงดีเจนี่หมัดซ้ายหมัดขวา วางแข้งขวาที่ลำตัวดีเจวางแข้งขวาเอาโอ้โหโดนหมัดซ้ายหุบไปครับ โอ้
อ่าครับผมครับ
ไม่ไหวครับเอา เต็มกราบเลยครับ โอ้ ไม่เป็นไรครับเรามีแพทย์ดูแลนะครับไม่เป็นไรครับ
กีฬามีแพ้มีชนะนะครับเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่
เป็นหน้าที่ของดีเจครับอชินโรจน์ครับได้รับชัยชนะกับค่ายไปครับ
ตบมือดังๆหน่อยให้ทั้งหมดทั้งคู่ด้วยนะครับพลิกล็อกใช่ไหมพี่เอ๊ะพลิกล็อกใช่ไหม
พลิกครับพลิกครับ
พลิกนะครับเพราะว่าน้ำเงินนี่ทำดีมาสองยกเลยนะ
สวปล่อยให้ซุปเปอร์มินไปก่อนครับ
เออไปก่อนนะ
ดีเจยังไม่ตื่นเพราะว่าเมื่อคืนทำงานดึกกับดีเจ
เออดีเจลืมตาต่อยนะลูกเอ
เออทีเดียวจบเกมเลยนี่โอ้โหแน่นอนจริงๆครับ
อ นะครับอ่า เดี๋ยวดูสปอนเซอร์ก่อนพงศพัฒน์ไปไหนก็ยังอยู่นะพี่พงศพัฒน์ยังอยู่ใกล้ๆอยู่ยังชื่นใจหน่อยเออ
อ่ะเรามาชมกันคู่ที่สี่ครับ
อ่ะ
คู่ที่สี่นี้จะเป็นหน้าที่ของจิ๊บจิ๊บ เพชรน้ำฝนครับ อ่ามาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับโอ้โหคู่นี้ ถูกคู่เลยนะครับคู่นี้หมายถึงว่าตัวเข้า
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ
คู่เมื่อกี้ก็
ท่านประธานสภาวัฒนธรรม
ฝ่ายแดงชนะน็อก
ระหว่างประเทศไทยสปป.ลาวท่าน
ในยกที่สาม
นะครับ สุรศิลป์พลทุมานนะครับท่านให้เกียรติมาด้วย
ยังไงก็ขอบคุณพวกเราที่เข้ามาดูคลิปนะครับ
นะ
ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยที่มานั่งดูมวย
วันนี้นะครับ
ก็สนุกดีตื่นเต้นดี
ก็เป็นพี่เลี้ยงให้กับมุมแดงเป็นกำลังใจครับนักมวยในสังกัดด้วย
ก็เป็นกีฬาไทยนะครับที่แบบ ดังไกลไปทั่วโลกยังไงฝากพวกเรา
ท่านสุรศิลป์ พลทุมานประธานสภาวัฒนธรรม
ที่เข้ามาดูช่องฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณมากครับ
ระหว่างประเทศไทยสปป.ลาวนะอ่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วก็เราค่อยเจอคลิปต่อไป
น้องๆทั้งคู่นะครับ